สามโลสี่โลบางคนเลยหกเจ็ดโล
พวกเขาหาเขาก็ได
อยู่บ้าน้ก็ไปดักมื้อเช้าก็ได้สอง
โอเคค่ะ
โอ้มันอยู่ลึกอยู่เนาะ
ตัวเมีย
อืม
กว่าจะได้แล้ว
ไปขุดไม่นานแผ่นดินมันชุ่มมาตัว
เดี๋ยวได้ไปนะครับตา ผมขอดูตัวมันก่อน
แล้ว <laughs> มาแต่ไหนวะอ๋อ หลานมาแต่ไหน
แพง ปูนาเนี่ยบ่ค่อยมีหรอก ปูธรรมชาติที่ลากยากเลย
นี่เดี๋ยวนี้ผักกระแยงหน้า
ตัวเมียเหมือนเดิม
เนี่ยห้วยผักกระแยงหน้า
แม่นบ่
แม่น
มันบ่หอมนะ
แม่นเนาะ
ก็ผักอันนั้น
บ่หอม ถ้าเป็นแง่นั่น
นี่ก็รู้มันบ่เห็นมีเลย
ใส่แป้งมัน
เออบ่ต้องใส่แป้งก็ได้ทอดอร่อย ห้าเก้า
โลนึงก็บ่หลายตัวปานใดเด้
แล้วอีปูมก็ตัวละบาทนี่ตัวตัวละบาทอีปูมตัวสองบาท
ค่ะ
ตัวเมีย
อืม
ปูนา
สางวะวะเลย
ถ้าต้องดองก่อนใช่ไหมครับ ตื้นเหรอครับเนี่ย
ไม่รู้บางทีก็อยู่ลึกบางตัวก็อยู่ตื้น
อืม ตัวเมียมันจะมันกว่านี่ครับ
มันกว่า
ตัวเมียมันล่ะ
เมียน่ะ ดูอกมัน เอาย่าง
มันจะ
ไฟฆ่าเชื้อย่างโอ้น้ำมันตกตกตก
ได้แล้ว นี่ตุ่มนี่ตุ่ม เออ
ตัวก็ โอ้ตัวเมีย
<laughs> ตัวเมีย
อืม
ให้ละมาคุณ ได้แล้วครึ่งโล โอ้ย บัดมันมากอะมัด
โอ้ยคือตื่นตื่นเฮ้ยถึงเขียดพร้อม โอ้ใส่ทั้งปูทั้งเขียดที่นี่
เอ้ยเอาไปยัง
บ่ได้มาจากเที่ยเคยมา
นี่ดู
ยืนไม่ได้ขุดไข่ก็ได้ว่าขุดไปกิน เอาไปอ้อมกิน
อืม
ดอง
ครับเราขายนะฮะได้ไปขายขายเขาขายยังไงฮะ
เขาขายโลละร้อยถ้าส่งเขาแปดสิบ
อืม วันหนึ่งขุดเต็มที่เราได้กี่กิโลฮะ
โอ้ยไม่ได้เต็มที่อันนี้ไม่ได้มาหากิน
เออคือ
<laughs> พวกเขาหาขายเขาก็ได้มื้อละสามโลสี่โลพุ่นแล้ว
เอ้าเหรอครับ
อืม
อืมส่วนใหญ่จะไปออม
จะไปออมพวกเขาซื้อไปดองทำส้มตำค่ะ
อ๋อแล้วมันมันเป็นปูเขาเรียกว่าปูนานี่เป็นปูนา
ปูนา
ปูนา
จ้ะ
มันจะมีรสชาติยังไงครับ
เอาอร่อยมันแล้ว
อร่อยนะ
อืม ดองน้ำปลาแล้วก็เอามาใส่บักกอก ย่ำกิน